สุ่มสุขใจวาเลนไทน์สวัสดีจ้า วันนี้โสภีจะมาแกะกล่อง จุ่มของขวัญวาเลนไทน์เล็กๆกันนะคะ
แต่ว่ามันมืดตรงไหน
เมื่อวานนี้แกะของขวัญชิ้นใหญ่ไปแล้วสำหรับของขวัญที่ทำ ไอเอฟ
อุ้ยฉลามทั้งฉลามทั้งนกฉลามเฮ้ย
แล้วก็กิน low carb high fat ได้ครบ ยี่สิบแปด วันต่อเนื่องก็คือ
เฮ้ยมันตายฉลามตายฮ่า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 
น้องกุหลาบ ไลเลียสคนนี้นะคะ แล้วก็ถือเป็นโอกาสของขวัญวันวาเลนไทน์ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยจะมาพาแกะของขวัญวันวาเลนไทน์เล็กๆนะคะ มีหนึ่งกล่องเนาะ น้องชินจังไป
เฮ้ยหนูแย่งปลาคังมัวแต่เก็บฉลาม
วันนี้ไปเดินดู น้องนะคะ ในร้านที่
หนูอยู่ที่เดิมเลยหนูไม่ได้ขยับไปไหน
อยู่ในเมืองนะคะซึ่งไป
ยังว่ายน้ำอยู่
กินซุกี้ตีน้อยนะคะ ก็เลยช่วงระหว่างรอก็เลยไปเดินช้อปปิ้งมากล่องหนึ่งเห็นแล้วน่ารักดีนะคะ
เขาดับเพลิงแล้ว
เห็นแล้วนึกถึงตอนที่
เฮ้ยเฮ้ย
โสภีเคยมีนานมากแล้วอะสมัยก่อนมันมีในของเซเว่นอะเป็นของพรีเมียม
หนูได้ปลาคัง เพราะว่าหนูมัวแต่เก็บฉลาม
น้องชินจังจะเป็นผึ้งน้อยแบบนี้เลยนะคะ แต่
แล้วฉลามมันมีเอาตัว
ไม่ได้มีปีกนะคะแต่ตอนนี้
กว่า
อยู่ในกล่องตอนที่ย้ายของยังไม่ได้ออกมาเลยจ้านะคะ แล้วก็นี่จ้ะของ ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากซุกี้ตีน้อยนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นกล่องจุ่มอะไรนะคะ
กดฉลามมาขายให้เลย
แต่พออ่านดูแล้ว เป็นลูกอม Heartbeat นะคะ แต่ไม่รู้ข้างในจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะคะ นี่
ตกใจนกไม่มองเห็น
ของขวัญวาเลนไทน์วันนี้ ให้ใคร เออก็
มันไปหมดแล้ว
ก็ให้ใครดีล่ะ
และเอาหิน
เออ ถ้า ถ้าไม่ได้เข้าข้างตัวเองก็ซื้อมาฝากคุณสามีนะคะ
โอ้ยนกมันก็จะอันนี้อ่ะ
แต่ว่าถามว่า ใครจะเป็นเจ้าของของอันนี้ก็เดาไม่ยากเนาะ ซื้อของขวัญวาเลนไทน์มาให้คุณสามี แต่ว่าเรา
ไม่โดนหรอกฮ่าฮ่า
จะช่วยอาสาดูแลให้ นั่นก็คือเป็นของใครคะ ไม่ต้องบอกรู้กันอยู่แก่ใจเนาะ
นกก็ต้องรู้นะว่าจะกิน
นะคะเป็นเหตุผลในการ ซื้อแค่นี้แหละนะคะ แล้วก็ ก็เลยพาน้องคนนี้
โดดนี้โดดนี้
มา มอบความสดชื่นให้ด้วยนะคะ
โดดนี้
อันนี้ เป็นน้องชินจังนะคะ ไม่รู้ว่าคอไหนยังไง แต่ว่า เอ่อพอดูแล้วเหมือนน้องจะขยับปีกได้นะคะ มีทั้งหมด นี่ค่ะ สี่ตัวนะคะ เหมือนจะไม่มี secret นะ อันเนี้ย มีทั้งหมด สี่แบบนะคะ มองเห็นไหมคะ นี่มีทั้งหมดสี่แบบนะ สีม่วง สีเขียว สีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้กล่องไหน ในร้านน้องเหลือกล่องเดียวเลยนะคะ ก็เลยตัดสินใจ
แค่ข้อเดียว
หยิบน้องมาเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ได้ยังไงนะคะ มองเห็นปีกน้องไหมคะ นี่เป็นรูปหัวใจก็เลยเลือกน้องเป็นของขวัญวาเลนไทน์นะคะ แล้วก็เป็นสีฟ้าที่โสภีชอบที่มองตัวหน้ากล่องนะคะ ก็เลยซื้อมาเป็นของขวัญวาเลนไทน์
ได้แล้ว
นะคะ โอเค มา มาดูกันเลยค่ะ อืม มาดูกันเลย หนึ่ง สอง แกะแล้วนะ จะเป็นตัวอะไรนะ ไม่เคยแกะชินจังเลยนะคะ แต่โสภีเป็นคนที่ชอบตุ๊กตาทุกอย่างเลยนะคะ สมัยก่อนก็โดเรมอน โดเรมี่ก็เก็บหมดเลยนะคะ ชินจัง แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะเลยนะคะ สมัยก่อนโน้นก็เก็บหมดเลยนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ถามว่าอยากได้ตัวไหน ก็อยากได้ตัวหน้ากล่องแหละ ตัว ตัวนี้เพราะว่ามีหัวใจสีฟ้านะคะ เป็นเหมือนเป็น เป็นผึ้งน้อยเหมือนตัวที่โสภีเคยมีเลยนะคะ ก็เลยอยากได้ตัวนี้นะคะ มา หนึ่ง สอง สาม อ้าว ไม่ใช่ เป็นสีอะไรคะ สีม่วง โอ้ ไม่ใช่น้องผึ้ง ได้น้องผีเสื้อ น้องผีเสื้อ โอ้ ทุกคนแต่ว่ามันเข้ากับดอกไม้เลยนะคะ เนี่ยน้องอีเลียสก็เป็นสีม่วง แล้วก็น้องชินจัง ชินจังก็เป็นสีม่วง และเป็นอะไรคะ เป็นผีเสื้อ ผีเสื้อบินตามดอกไม้ สุดยอดเลยค่ะ มันช่างเหมาะเจาะเข้ากันได้อย่างดีเลยอะ มา มาดูกันสิว่าเป็นยังไง เฮ้ย
ก็
มีเสียงอะ อ๋อ ทุกคนปีกเขาขยับได้นะคะ เดี๋ยวดูตรงกล่องเนี่ย เหมือนมันจะมีแบบ เอ่อ ปีกขยับได้นะคะ นี่ไงมันมีตัวที่ห้อยตรงนี้นะคะ มาดูกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ไงทุกคน นุ้ย น่ารักมากเลยอะ เอ้ย เอาอีกดูอีกทีหนึ่ง สอง สาม เอ้ย น้องชินจังบินได้ ดูสิทุกคนน่ารักมากเลยอะ ดูสิ ว้าว น้องชินจังสวัสดีครับ Happy Valentine ครับ ไม่ได้สีเหลือง น้องผึ้งแต่ว่าได้น้องชินจังผีเสื้อ สีม่วง แล้วก็มาตอมดอกไม้ น้องอีเลียสสีม่วง นี่เลยเข้ากันเลยค่ะ ผีเสื้อกับดอกไม้ ของขวัญวันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ อันนี้ของตัวเอง อันนี้ให้คุณสามีนะคะ แต่ว่ามอบแล้วเราก็จะอาสามาดูแลให้แค่นั้นเองเนาะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็สั้นๆนะคะสำหรับ แกะกล่องของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะ สุ่มสุขใจวาเลนไทน์ Happy Valentine นะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการให้ความรักและได้รับความรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักแบบไหนนะคะ เป็นรักที่ดีทั้งสิ้นนะคะ รักจากคนในครอบครัว รักจากคนรัก รักจากลูกจากพ่อแม่หรือรักจากเพื่อนฝูง หรือแม้แต่รักจากคนที่ เป็นคนร่วมโลกกัน ก็ขอให้ทุกคนมอบสิ่งดีๆ มอบรอยยิ้มมอบความสุขให้กันนะคะ และก็หวังว่าสุ่มสุขใจวาเลนไทน์วันนี้นะคะ จะมอบความสุขให้กับทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความรักนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะไป่ะน้องชินจังบินโชว์อีกรอบหนึ่งบินไปหาดอกไม้นะคะหนึ่งสองสามไป บ๊ายบายค่ะ